ประหยัดต้องคันนี้ครับผม
จัดไปครับพี่ ซี เอ็น จี แท้โรงงานครับผม
บอกเลยต้องเอ็กยุคประหยัดต้องคันนี้ครับผม
จัดไปครับพี่ ซี เอ็น จี แท้โรงงานครับผม
ถูกต้องทำไมแย่งพี่พูดด้วยพี่ยังมีบ่น
จัด
หยอกหยอกสถานที่ตั้งเราอยู่ไหนจ๊ะ
คันนี้ ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบชลบุรีครับพี่อยู่ตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพี่พระรามสองมาเจอเราได้ครับผม
วันนี้เรามี Honda City นะน้องเอ็กปี สองพันสิบสาม ออโต้
ใครพี่
มือเดียวป้ายแดงด้วย
ใช่เลย
ครับผมแล้วก็บอกเลยว่าคันนี้เป็น ซี เอ็น จี แท้โรงงาน ประหยัดสุดๆ ยุคนี้ต้องช่วยเหลือกันครับ
ครับผม
นี่ฮะล้อแม็กเป็น สิบเจ็ด นิ้วตัวนอกด้วยนะ บอกให้สวยๆก็เลยทีเดียวเชียว สีไม่ต้องพูดถึงเงางามทั้งคันเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบนะครับ แอล พี จี หรือ เอ็น จี วี ที่ประหยัดนะ คันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็สามารถถอดออกได้นะครับ
ครับผม
หรือถ้าไม่ชอบเลยก็ลองดูรุ่นอื่นได้ที่ร้านเรามีเยอะแยะตะแปะไก่ให้เลือก
ห้าสิบรุ่นครับพี่
มากมาย ดูนี่ซะก่อนน้องเอ็ก
ครับผม
iVTEC ซี เอ็น จี ทะเบียนดูซะก่อนเห็นไหมสท
เศรษฐีครับผม
เศรษฐีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดทะเบียนนี่ก็หลายหมื่นแล้วนะ
ครับพี่
ให้ไปด้วย ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็มีไล่ฝาหลังด้วยนะครับคันนี้ยังไม่มีฟิล์มนะ
ไล่ข้างล่างครับพี่ ครับผม
นะครับ ของเดิมมาเนี่ยจากศูนย์เนี่ยมันก็ออกตาคล้ำๆนิดนึงนะ
ครับพี่
เราก็เลยลอกทิ้งเลย
อ๋อ
เอาไว้แถมโปรโมชั่นให้สำหรับ เอฟ ซี แล้วนะครับ อยากได้เป็นเซรามิกนะครับ
อ่า
อยากได้เป็นตัวโรมิน่าไฮคูจุกกูอะไรก็เลือกมาโอเค
ครับ
ก่อนที่จะมืดไปมัวจะเล่นมุกกัน คันนี้คันที่ห้าแล้วนะเพื่อนๆ
ครับพี่
ดูซะก่อน โอ้โห ดูฉากนี้ดิ
ละลายใจครับ
นี่รถหรือลูกสนุกเนี่ยดำไปขนาดนี้เนี่ยตึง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 ขอซาวหน่อยครับ
แต่
ไปหลังไปภายในเลยดีกว่า ตาจะไหลบ้าง
ไม่รอฟังให้จบเหรอพี่พี
ขอดูภายในก่อนครับ
ครับผม
โอ้โหภายในสวยมากเลยอ่ะ ขอเสียงหน่อย นี่นิ้วนี่ไม่กลับเลยนะ ติดชึ่งเลยนะ เพื่อนๆจ๋าแผงประตูที่สวยสะอาดเลยนะ ดูซะก่อนสวิตช์ปรับกระจกนะครับ เลื่อนเปิดเลื่อนเปิดนะฮะดูเลยฮะโอ้โหทุกอย่างใช้ได้หมดเลยนะฮะ นี่ฮะโรบินสันล็อกครับผมวันนี้ปิดนะ ใช้ไม่ได้กระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับผม
ครับผม
คันนี้ขับเองเลยใช่ไหมน้องหลัง
ครับผม
นุ่มไหมคันนี้
โอ้โหนุ่มมากช่วงล่างหนึบ
นุ่มจริงป่ะที่แม็กสิบเจ็ดนะ
ใช่
แม็กสิบเจ็ดจะนุ่มได้ไง
ขนาดแม็กสิบเจ็ดยังนุ่มเลยพี่
จริงเหรอฮะ
จริง
ไม่น่าเชื่อเลยนะ
ต้องรีบแล้วต้องรีบมาลองแล้ว
หน้าตาจริงจังมากเลย
ชอบคันนี้ผมชอบ
เอาใช่ก็ใช่ แต่ถ้าไม่ใช่โดน เอฟ ซี ลุมถึงนี่พี่ไม่ช่วยนะ เบาะหนังสวยสะอาดสีไขควงด้วย
ครับผม สีครีมครับพี่
ขอบคุณมากครับจับมือหน่อย
ครับผม
ไปกันยาววันนี้ นี่ครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction ด้วย
ฟังก์ชันครับผม
ขอบคุณครับอีกสักที เนี่ยวันนี้จะเสร็จไหมเนี่ยพวงมาลัยสวยสะอาดนะกระจกปรับข้างไฟฟ้าตัวนี้สามารถปรับเป็นแก๊ส
ครับพี่
ซี เอ็น จี ได้ที่บอกนะ เครื่องเงียบมากเลยไปดูฝั่งนู้นกัน แผงประตูข้างฝั่งนี้ก็สวยสะอาดเลยไหมเพื่อนๆดูซะก่อนสวิตช์กระจกก็โอเค
ครับผม
น่าใช้นะนี่เงียบมากนี่สตาร์ทอยู่บนข้างหลัง
ครับพี่
โอ้โหนี่นึกว่าไฮบริด
สตาร์ทอยู่ไหมพี่
รถเดิมนะ ไม่ใช่รถดีนะ
รถดีใส่หมวกครับผม
<laughs> แม่เล่นแย่งมุกเราซะแล้ว เนี่ยคอนโซลนะครับ แล้วก็หน้า front นะครับ แล้วก็สวิตช์แอร์เนี่ยสวยสะอาดนะครับ เกียร์ออโต้ดูซะก่อน
น่าใช้มาก
สวยเนาะเรียบร้อยบอกราคา เอฟ ซี ตกใจแน่นอน สวยสะอาดนะครับ สะอาดสะอาดนะครับ แล้วก็เบาะหลังนะครับ อันนี้ไขควงหนึ่งนี่ไขควงสองนะครับ
ใช่ละอืมแอร์
สีครีมสวยสะอาดอยู่เลยนะ
ครับผม
เอ็นเองชงเองรับเอง
เดี๋ยว
แผงประตู
รักเองพอครับผม
แผงหลังคาบนก็ยังสวยสะอาดอยู่นะ
ครับพี่พี
น่าใช้นะครับ ไม่แพงกันเลยทีเดียวนะครับพอๆกับมาด้าสองเลย
ก็ ห้ามพลาดห้ามพลาดถูกต้องครับ
เมื่อกี้ที่เรารีวิวไปแล้วเนาะ
อยู่ที่
ภาษีไม่ขาดนะครับ
ครับผม
ทุกอย่างนี่พร้อมใช้งานเลยนะครับ ขอดูห้องเครื่องหน่อยครับ ห้องเครื่องก็ยังสวยสะอาดนะครับ รถไม่มีชนหนักจมน้ำนะเพื่อนๆ ถือว่าสวยนะ รถเดิมกันเลยทีเดียวเชียว ก็โอเคอะนะครับ
เรียบร้อย
น่าใช้นะครับ น่าใช้มากๆนะครับ
ครับผม
แล้วก็ติด ซี เอ็น จี มาอย่างดีเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะแผงหลังคาก็ยังสวยสะอาดอยู่ อ่ะโอเค เรียบร้อยกันแล้ว
ไปครับผม
เรียบร้อยแล้วน้องเอ็กซ์
ใช่พี่
นี่เรียบหรูดูแพงแต่ราคาถูก
มาแล้วจ้ะ
Honda City ดูล้อแม็กซ์ซะก่อน
ใช่พี่
ปีสิบสาม
แหม
ออโต้
จ้ะ
มือเดียวป้ายแดงดูสิ ซี เอ็น จี แท้โรงงานด้วย
ครับพี่พี
คันนี้บอกเลยว่าสุดคุ้ม
ถูกต้อง
สุดประหยัดนะครับสายประหยัดต้องไม่ควรพลาดเลยนะครับเผื่อไปวิ่งงานใช้งาน
ครับพี่ ใช่แล้ว
ที่ถ้าไปเพชรบุรีนะ ซี เอ็นจีนี่เผลอๆเติมไม่ถึง
ครับพี่
หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สองร้อย
คุ้มมากๆนะ
ประหยัดจริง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 นะครับพอๆ
ประหยัดมากนะถูกต้อง
อี วี เลย
ครับพี่
โอเค คันนี้เท่าไหร่ดีครับผม
คันนี้ก็จัดไปเบาๆอีกเช่นเคยพี่สองแสนสองหมื่นห้าพันบาทพอครับผม
ตุ้ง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 คันนี้จริงๆในท้องตลาดเนี่ยก็มีประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดกันเลยนะ
ถูกต้องที่ตลาดกลางตลาดแล้วนะที่ผมลืม
ถือว่าเราก็ช่วย เอฟ ซี นะครับ
ประหยัดกันนะช่วงนี้
ก็นำรถดีๆ
ครับพี่
แล้วก็ราคาไม่แพงมาก
ถูกต้อง
มาแบ่งกัน
ใช่แล้ว
ออกรถ
หนึ่งพันบาทครับพี่ผ่อนสี่พันกว่าบาทชิวๆครับพี่
ใสๆเลย
ต้อง
ไม่มีปัญหานะครับ
ใช่แล้ว
คันนี้รู้สึกมีโปรโมชั่นด้วยนะครับมีน้ำมันเต็มถังฟรียี่สิบสี่รายการอะไรพวกเนี้ย
ใช่แล้ว ใช่โอนจัดโอนจัด
เดี๋ยวมาติดต่อที่เต็นท์ได้นะครับ
จัดไปแล้วพี่หลังไม่ได้
มีอะไรฝากเอฟซีไหม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่หน้าเพจ Facebook ผมชื่อพีโตคาทู Channel ครับผมทั้งในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube เลยพี่ชื่อเดียวกันเลยครับผมฝากกดไลค์ไว้ด้วย
ช่วงนี้ เอฟซีติดตามกันเพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับ
ใช่แล้ว
นะครับ ไม่ให้เสียใจไม่ให้เสียใจกันเราพยายามแถมโปรโมชั่นที่เป็นประโยชน์กับเอฟ
ปัจจัยก็เข้าเรื่อยๆนะ ครับพี่ อ่ะ
ซี ทำให้หมดไม่มีปัญหาอยากได้อะไรบอกมานะครับโอเควันนี้
ถูกต้อง พูด อ่ะ
ขอแพะไปก่อนเหนื่อยแล้วหลายคันเหลือเกิน
เอ๊ ครับพี่วันนี้
สวัสดีปีใหม่เจอกัน
ครับผมยังครับพี่ฮาโลวีนครับผม
บ๊ายบาย